เขาเลยมั่นใจเขาเลยบัฟ
มั่นใจว่าชนะคุณร้อยอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่า
แต่คุณมีสะใภ้ใช่ไหมครับคุณเบา
โอ้ย ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเขาอ่าเสนอมาผมก็พร้อมที่จะสนองให้เต็มที่ครับ
โอ้ย
เว้ย
ก็มีคำคำหนึ่งที่เขาพูดสวนออกมาเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมฮะ
คุณว่าอะไรครับ
ไอ้ณัฐพัฒน์ลูกอิกาลี ลูกชั่ว
ฮะ
สวะเศษเด่นมาผจญสังคมชาติหมาลูกอิกาลีก็เอาเป็นว่า
โอ้
Diamond Head เล่นกับ เอส เอ็ม ดี เท่าไหร่นั่นแหละคือคูณสองครับ
โหจะบอกนะว่าร้อยใบ ถือว่า
อ่าฮะ
ก็ก็ก็ถามว่ามันมันมันเป็นไปได้มันมันก็โอกาสสูงนะครับที่เป็นไปได้แต่ผมอยากให้คุณปักกะหว่าวเนี่ยเต็มที่กับตรงนี้มากกว่าครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะมีตีหรือเปล่าครับเพราะว่าผมได้ได้ยินข่าวจากฝั่งฮิโรชิมานี่เขาพร้อมมากเลยครับ
อ่า ครับ อ่า อืมอ่าครับผมก็ต้องบอกเลยว่าได้ยินบางส่วนเหมือนกันว่าฝั่งของอ่าสายร้องเฮ้ยสายฟ้า
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการมีการแซงกันนิดนึงเนาะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับผม <laughs> สายฟ้าเนี่ยนะก็มีการ ย้ำเชิงหรือว่าทำให้รู้สึกว่าฝั่งกากินังเนี่ย
ครับผม อ่าครับผม
ตื่นตระหนกมีบางมีบางส่วนนะแต่ไม่ใช่ปัญหาแน่นอน
อ่าแต่แต่แต่เดี๋ยวขอเบรกนิดนึงนะครับ
ครับ
คือเขาพูดเขาพูดกับผมมาว่ามามาว่า
ไอ้เฮียนี่ก็ถามเยอะ
เขาอ่ะมีเกาะหมื่นหมื่นกว่าตัวมีกระสุนสองพันนัดซึ่งเขาพร้อมตีแต่ผมไปถามเขาทีนึงว่าอันนี้พร้อมตีกับแก๊งไหนครับเขาบอกว่าไม่รู้ครับแต่ผมไปถามทุกแก๊งมาก็คือแก๊งไหนไม่มีปัญหาเขาเลยก็คือมีแค่กากินังที่มีปัญหาเขาคุณคิดว่าเขาตีแก๊งไหนครับแก๊งคุณหรือเปล่าคุณมักกะเหว่า
อืม ครับ ก็ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในจุดที่กากินังกับอ่า ฮิโรอะไรนะฮิโรฮิโรฮิโรบิชิเหรออะไรมิซูบิชิหรืออะไรนะฮิโรชิอ่ะฮิโรชัยฮิโรชัย
เออฮิโรชัยครับฮิโรชัยฮิโรชัย อ่าใช่ฮะใช่
อ่า ในเมื่อที่มันถึงเวลาตอนนั้นจริงผมก็ไปพร้อมที่จะปฏิเสธครับผม
โอ้ยก็ถือว่าทั้งคู่นี่พร้อมที่ที่จะตีกันใช่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมบอกเลย้ว่า
โอ ย
ให้คิดซะว่าการแข่งครั้งนี้เปรียบเสมือนพรีเมียร์ลีกครับที่แมนยูเนี่ยจะมาตบเชลซี
อุ้ยโอ้ย
ห้าศูนย์ ครับฝากไว้
โอ้ยถ้าคุณพูดอย่างนี้นี่แฟนบอลไม่พอใจนะครับผมบอกก่อนนะ
ปากดีชิบหาย อ่ะแต่ว่าในใจข้างนอกผมก็ยังเชียร์เชลซีเหมือนเดิม
อ๋อครับผม
นะครับผมผมเชียร์เชลซีตั้งแต่สมัยอ่าปีเตอร์เช็คยังอยู่อ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ
ซึ่งซึ่งก็นานละนานละนานนาน
คือคืออยาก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 ทราบว่ามีมีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรือเปล่าครับกับแก๊งนี้ระหว่างสองแก๊งนี้
ใช่ครับเพราะว่าเห็นเห็นต่าง เห็นต่างคู่เจอกันนี้ก็แซะกันตลอดหรือว่ามีการแบบพูดแซวกันอ่าอ่า
อ่ะ อ่ะซะหน่อยเนาะซะหน่อยซะหน่อย
ในในนั้นมันเหล่ามาเหล่ามาสักหน่อยครับผม
อ่าอ่า spoil มานิดหน่อยครับ spoil มานิดหน่อยอ่า
อ่ะก็คือว่ามันมีเรื่องจุดปะทะอยู่ตอนตอนหนึ่งก็คือตอนที่ผมไปเล่นธนาคารกัน
อือหือ
อ่า
อืม
ธนาคารกันเนี่ยตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็เล่นกันตามปกติเราก็คิดว่าไม่มีใครเล่น Diamond Head ก็ตี story อยู่อ่าตีกับ Diamond ตีกับ เอ เอ็ม ดี นะเพราะว่าจำได้วันนั้นผมก็มีการกินนังกันประมาณสิบห้าคนอ่ะคร่าวๆนะสิบ
อืม
ครับผมครับผม
ห้าคนก็เลยไปแวะเล่นธนาคารซะหน่อยในขณะที่กลับกันสองแก๊งที่ชื่อว่า
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
เอส เอ็ม จี กับ ดี เอ็ม จี เนี่ยตีกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคคุณอาจจะเข้าใจแบบนั้นโอเคผมเข้าใจได้
อ่า
ครับผม
คุณอาจจะเข้าใจแบบนั้น
อ่า ครับผมผมเข้าใจได้ผมเข้าใจได้พูดต่อเลยครับคุณเบา
ครับ อ่าซึ่งในขณะนั้นนะที่เขาตีกันอยู่เนี่ยผมก็เลยอาศัยจังหวะว่าอ่ะโอเคเรามีสิบห้าคนก็เลยลองเล่นกันหน่อยละกันนะ
อ่าครับผม
ผลปรากฏว่าเขามาเยอะกว่าผมเนี่ยเท่าตัวครับ
อืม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 
ซึ่งเขามากันเนี่ยประมาณนับราวๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบ
อ่ะฮะ
บุกตรงเข้ามาที่ธนาคาร ผมก็เลยยืนหยัดสู้ผมก็เลยบอกคนในแก๊งว่าบัดนี้ถึงเวลาของเราแล้ว ถ้าพวกเราเนี่ยยังอ่อนข้อต่อล้อต่อเถียงกับมันอยู่แบบนี้แล้วเราไม่เริ่มทำศึกกับมัน และจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่เราจะได้มีผลชนะ อ่าคือเอาง่ายๆคือคือผมพูดเหมือนพระนเรศวรน่ะสมัยดูก้านกล้วยอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าก่อนออกศึกอ่ะ นะผมก็เลยพูดไปแบบนั้นแล้วทีเนี้ยอ่ามันก็เลยมีไฟกันก็เลยเริ่มทำการปะทะกันตั้งแต่ตอนนั้นครับผมเสร็จปุ๊บ
อ๋อ อืม
ก็มีคำคำหนึ่งที่เขาพูดสวนออกมา เขาพูดว่าอะไรรู้ไหมฮะ
คุณว่าอะไรครับ
ไอ้ณัฐพัฒน์ลูกอีกะลี่ ลูกชั่ว
ฮะ
สวะเศษเด่นมาผจญสังคมชาติหมาลูกอีกะลี่
โอ้ ฮัลโหลครับอันนี้ผมสัมภาษณ์คุณอยู่หรือว่านี่คุณมีความในใจกับผมครับเนี่ย
โทษทีครับพอดีผมอินนะครับผมเห็นได้เห็นหน้าเห็นตาน้องชายอะนะนะที่มันชื่ออ่า
อ๋ออ่ะเอางี้ดีกว่าคือต้องพูดก่อนว่า
ไม่ไม่แต่แต่
คือฝั่งฝั่งฮิโรชิเนี่ยคือเขามั่นใจคือเขามั่นใจเพราะว่าเขามีเยอะกว่า
อ่าฮะ ว้าว เออ
แต่ฝั่งคุณว่าวนี่มีสิบห้าคนเขาเลยมั่นใจคุณเขาคือฝั่งเขามั่นใจว่าชนะคุณร้อยอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ครับ เขาเลยมั่นใจเขาเลยบัฟ อ่า
แต่คุณมีสะใภ้ใช่ไหมครับคุณว่าว
บอกอย่างนี้รู้ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเขาอ่าเสนอมาผมก็พร้อมที่จะสนองให้เต็มที่ครับผม
โอ้ย
โว้ย
อันนี้คาดว่ากี่ใบครับถามถามได้ไหมครับอันนี้
Yes motherfucker
spoil ก็ได้ครับ
ก็เอาเป็นว่า Diamond Head เล่นกับ เอส เอ็ม ดี เท่าไหร่นั่นแหละคือคูณสองครับ
โอ้ยจะบอกนะว่าร้อยใบ
ปากดีจัด
พี่บอกพี่บอกฝากด้วยพี่
รออะไร
เอาเงียบ
อ่านว่า
ผมผมมองว่าถ้าเราถ้าร้อยใบนี่
ไม่ไม่แต่แต่แต่ว่า
ไม่ spoil ไม่
ผมมองว่า
spoil แปลว่าเดี๋ยวไปดูผลงานเอาดีกว่า
โอ้ย
แต่แต่คุณเจเบียงต้องเท้าความก่อนนะว่าสองแก๊งนี้ก็เคยตีกันมารอบหนึ่งแล้ว
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วสกอร์ก็แบบเบียดเบียดกันอยู่ใช่ไหม
เห็นผลนะ ก็มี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 ชิงชิงชิงกันว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็ยังมีเบียดเบียดอยู่ถูกไหม
ถูกต้องราคาไม่ได้ห่างมากถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนมวย
ครับครับผมเข้าใจครับ
เออ
อืม
อืม
ก็ยังแบบว่ายังยังได้ได้ฟัดได้เหวี่ยงอยู่เขาเลยแบบอยาก่
แต แต่ต้องพูดก่อนว่าตอนสมัยนั้นคือ
โอ้พี่พีเคอะไรเนี่ยพี่
คือแก๊งกากินังนี่เขามีตัวหลักๆคือที่ไม่ได้ออกแก๊งคือเยอะมาก
สวัสดีครับ อ่ะ
แต่รอบนี้รู้สึกว่าคนที่ออกไปก็ออกไปเยอะแล้วก็คนที่เข้าใหม่ก็เข้าใหม่ใหม่เยอะใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับกูอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
อ่าโอเคก็คือเขาเข้าเขาคือก็คือเหมือนเหมือนก็คือเหมือนไดมอนด์เฮดกับกับเอ็มดีสมัยก่อนใช่ไหมครับที่มีคนเข้าคนออกเยอะ
อ่ะครับ อ่าฮะถูกถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อ อ่าอ่านก็ก็มันก็มันก็ต้องดูครับว่าว่าว่าทีมไหนอาจอาจชนะครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรอะพี่พี่เฟเดเพราะว่ามันมันคนคนใหม่มัน
เอา
บอกไต่เลือด
เยอะถ้าพูดง่าย
มีการถาม
ใหม่อ่ะไต่เลือดใหม่อ่ะ
มีการถามผู้ช่วยด้วยนะเฮียเพราะว่าอะไรพี่เฟนดิ อ่ะ
ๆเพราะคุณคิดไม่ออกแล้วตอนเนี้ย
ครับผมอ่ะสักสักอีกสักนิดนึง
อ่าก็นั่นแหละครับ พี่พี่เฟเดพูดต่อครับพี่
อืม
ไมาแต่ว่ากับฮิโรชิคือเขาแบบว่า
เห็นไหม
line up เดิมหมดเลย
มันคิดอะไรไม่ออกมันก็ให้ไอ้ไอ้เฟนดิมาพูดต่อนั่นแหละกูก็ไม่เข้าใจมัน
อืม ถูกไหมแป๊บ
อ่าเดี๋ยวกูพูดเองจบก็คือว่ากากินังอ่ะ
อ่ะ
ก็คือกากินังอ่ะคนใหม่เยอะ
ครับ
แต่แต่ฮิโรชิคนใหม่น้อย
เออ
ผมผมว่าก็ต้องเชียร์กากินังอยู่แล้วเพราะว่ากากินังมันเป็นมวยรอง
อ่า อ่า
อ่
ฮะ
เพราะว่าฮิโรชิอ่ะคนคนคนเก่ามันอยู่เยอะมันไม่มีคนออกเลยเ
า
อ๋อก็จะบอกว่าเขาซ้อมกันมาดี
ขาเลยมั่นใจ ใช่แต่คนของแต่ของคุณเนี่ยคนออกเยอะผมเลยผมเลยไม่รู้ว่าคุณอาจจะมั่นใจหรือเปล่า
อืม ครับ อ่ะขอยืนฝั่งนี้นะเพราะว่ากล้องผมเปิดกล้องฝั่งซ้ายอ่าเดี๋ยวมันไม่เห็นน้องเปียกอ่ะโอเค
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ก็ผมนั่นแหละครับผมอาจจะเชียร์
เออก็ยืนที่เดิมมาแหละ อุตส่าห์วางกล้องให้สวยๆเนี่ยเออ
โอเคครับโอเค
อืม
คือผมเชียร์กากินังนั่นแหละครับเพราะว่าผมเชียร์ไบรองเอ้ยมวยรองครับ
ครับ เอาเป็นว่ามีห้าล้านใส่ไปเลย
โอ้
ล้านเดียว
โห
ใส่ไปล้านเดียวพอ
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วก็ใส่ไปห้าล้านก็โดนเหมือนกันนะ
เผื่อเผื่อพลาด ก็นี่ยังไงก็บอกไปแล้วรอบนี้ถ้ามึงมีห้าล้านมึงใส่ไปเลย
รอบที่แล้วใส่ไฟไหนใส่ไฟไหนไฟนั้นโดน
ล้านหนึ่ง กูก็เหมือนกันก็ไม่ต่างกันหรอกกูก็ใส่ Diamond Head พอกูใส่ Diamond Head อ้าว เอส เอ็ม ดี ชนะพอรอบอีกว่ารอบนึงกูใส่อ่ะแล้ว เอส เอ็ม ดี บ้างละกันไอสัตว์ Diamond Head เสือกมีไฟชนะอีกกูก็งง เออตอนนั้นก็เลยก็เลยเสียไป
แล้วตอนนี้ในบัญชีมีเท่าไหร่
ตอนนี้นั่งมองเงินในบัญชีตัวเองแล้วก็ตลกเย่ ต่อให้ใช้กี่ปีกี่ปีก็ใช้ไม่หมด
โอ้โหแต่ต้องบอกก่อนว่านี่คุณแม็กก็บอกนี่มีเงินในบัญชีน้อยมากๆเลยนะครับมีอยู่ห้าหมื่นห้าใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ไหมครับ
รู้ได้ไง
อุ้ยอันนี้คือการคาดเดานะครับอันนี้
วิ เอ่อเท่าไหร่นะฮะ
ห้าหมื่นห้าเจ็ดพันหรือเปล่าครับ
โอ้โห
ห้าหมื่นห้าเจ็ดร้อยอันนี้เนี่ยถ้าที่ที่ผมเดานะ
ต้องบอกว่าน้องผมมาเดาเก่งครับเดาเก่ง
ใช่ใช่เพราะว่าผมฟังจากเสียงแล้วก็อันนี้คุณก็น่าจะมีเท่านั้นแหละฮะ
อืมเอาอย่างนี้ครับเอางี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อเดี๋ยวผมมี <coughs> ผมเนี่ยเคยไปดูไอดอลคนหนึ่งมาเขาอยู่แก๊งไดมอนเฮดอ่ะ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะสักครู่หนึ่ง
อ่าได้ครับได้ครับ
องค์เทพสามตาแดน อ่ะ แป๊บนึงนะครับผมคือผมต้องบอกก่อนอย่างนี้นะว่าอ่ามีคนคนหนึ่งในไดมอนเฮดเขาเต้นมา
อ่าครับผม
อ่า ผมก็เลยไปดูมาแล้วผมชอบใจแล้วผมก็เลยคิดว่าเปียกเนี่ยไม่ต่างอะไรจาก คนที่เพิ่งโดนแดงไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะจัดให้
นะ
อ๋อ
แต่คนนั้นเขาจะมีฟิลเตอร์หมอกนะเห็นเขาบอกกันมาเยอะมากว่า
อ่าอ่าอ่าครับผมครับผมครับผม
ว่าคนนี้เนี่ยอ่าเป็นเทพแห่งฟิลเตอร์หมอกนะเราก็ยัง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นฟิลเตอร์หมอกยังไงแต่ก็ต้องไปดูเองเนาะนะครับก็ยังไง
อ่าเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
ยังไงฝากคิดถึงเขาด้วยแต่ผมไม่ต้องบอกชื่อนะเอาเป็นว่าเราน่าจะรู้ชื่อกันเองเนาะ
ได้ครับได้ได้ อ่าอ่าครับ
นะครับผมนะครับผม
ครับได้ครับได้ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวไปฝากบอกชื่อเขาหน่อยแล้วกันสรุปตังตังพี่มีเท่าไหร่นะ
โอเคครับโอเค เออมีอยู่ห้าแสนหรือเปล่าครับ
อืมเข้าไปว่ายังไม่ใช่เนาะกาลิน เพราะว่าถือว่ามันยังตอบผิดอยู่นะ
ถ้าถามผมนี่ผมเหมือนเหมือนเหมือนรู้เลย
ก็ดีแล้วจะได้รู้ว่ามันไม่ไม่ไหนอ่ะกันอ้าวกาลินก็รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้เนาะอ่ะเฟรดดี้รู้ไหมเนี่ย
อืมเราเราได้พี่
อ่ะเราประมาณนะประมาณแล้วกัน
ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันแล้วก็เจ็ดร้อยประมาณถูกถูกไหมถูกไหม
อ่ะชัดเลย ชัดเลย
ไอ้ที่เดาๆนะเดาๆแบบอันนี้เดาแบบเดาแบบอ่าอัจฉริยะเลยของ ไอ จี แอล คนโอนล่าสุดห้าพันนี่เป็นชื่อบิลลี่
ตอนนี้เขาตอนนี้เขากำลังช็อกอยู่ครับตอนนี้
แม่ฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อนหวยจะออกเธอบอกพ่อห้าเจ็ดพ่อจ๋ารีบซื้อเด็ดๆแล้วพอพ่อฟังเสร็จก็ทำตามแม่ขอ
มีช็อกนะมีช็อก
อ่ะรู้มือ
หวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากร้อง
โอเคตอนนี้คือเราเรารู้มือแล้ว โอเคนะแต่ตอนนี้คือที่กูเดานะกูรู้มือแล้วว่าตรงเนี้ยที่เราอยู่กันสี่คนเนี่ยดูกูเนี่ยไม่ต่ำกว่าสาม เอาง่ายคือหมดวงเนี่ยตรงเนี้ยคือรู้กันหมดอะนะโอเคเดี๋ยวพี่จะไปละวันนี้พี่มีภารกิจอยู่ต้อง
โอเคครับ
reaction เพลง Star Town
เอาโอ เคเอาเอาโอเคครับ
อ่
โอเคพี่
ได้ครับ
าเลื่อมใสเจอกัน
เจอครับเจอกันครับครับผมก็ขอบคุณครับสัมภาษณ์วันนี้
ยินดี ยินดี ครับก็คือเอาเอาเหมือนเหมือน
อ่าคุณคุณ